สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิญเช่นเคยเลย วันนี้จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถยุโรปกันนะคะสำหรับคันด้านหลังนะคะ ราคาของคันนี้นะคะไม่ถึงล้านด้วย ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในของคันนี้กันนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นที่นิยมในตลาดมากๆเลยนะคะ เป็นตัว Mercedes-Benz นะคะสำหรับตัวรถนะคะเป็นตัวปี สองพันสิบหก นะคะ ซี แอล เอ สองร้อย นะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ คันนี้เป็นตัวเบนซินด้วย เดี๋ยวพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในกันนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าขอใช้นะคะโพยนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่แม่นสเปคเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครที่รู้สเปคนะ สามารถคอมเมนต์บอกเอิญได้นะคะ ถ้าพูดผิดไปก็ขอโทษมาตรงนี้เลยนะคะอ่ะเรามาดูนะคะสำหรับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยเลยนะคะคันนี้ตัวรถนะคะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ แล้วก็โลโก้ของตัวเบนซ์นะคะ สวยๆเลย นี่ทางด้านล่างนะคะ ที่เงาวับด้านบนนี่เงากว่านะคะสำหรับตัว Mercedes-Benz นะคะ ทะเบียนรถสวยๆเลยนะคะสามสองสี่นะคะ เลขสามตัวไปเลยนะคะ งวดนี้อ่ะไปซื้อกันนะคะ แล้วก็ถูกรางวัลก็มาซื้อเงินสดด้วยอ่ะเรามาดูตัวแม็กกันบ้างนะคะ สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะที่จะได้เป็นของเบนซ์เลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตสอง สี่ ห้า หัวน็อตห้ารูนะคะ ได้ยางของมิชลินมาด้วยเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆเลยนะ ด้านข้างนะคะมีโลโก้ของตัวเทอร์โบนะคะติดมาให้แล้วก็พร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กนะคะ แล้วก็มีเทฟลอนนะคะ
แคปล่า
แคปล่าแฮ่อ่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยเลย นี่ รีดน้ำฝนนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ กุญแจนะคะใช้เป็นแบบนี้เลยนะ นี่เลย ถัดมาเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ ไฟด้านท้ายนะคะ ของคันนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีในส่วนของไฟตัวรถนะคะ ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ เอ เอ็ม จี นะคะ แต่งมาให้รอบคันเลย ซี แอล เอ สองร้อย นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตรนั่นเอง ด้านท้ายนะคะเขาสามารถเปิดได้สองรูปแบบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีตัวแบบว่าช่วยแบบ ช่วยยกให้นะคะ แล้วก็ช่วยพยุงด้านท้ายให้ ด้านหลังตัวรถนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ด้านล่างนะของคันนี้เขาก็จะมีตัว ชุดปฐมพยาบาลนะคะ เบื้องต้นมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องมือนะคะ มีมาให้เรียบร้อย ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะ นี่ มาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่ปิดนะคะ ก็กดลงแบบนี้เลยตึ๊บ ง่ายสะดวกแล้วก็สบายมากๆ ราคาดีนะคะ ไม่ถึงล้านนะคะ ค่างวดของคันนี้บอกเลยจับต้องได้แน่นอนนะคะ อยู่ประมาณ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ รายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวได้เลยนะคะคันนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนาะอ่ะเรามาดูภายในกัน ผู้หญิงใช้ได้นะคะ ผู้ชายก็ใช้ดีนะคะสำหรับตัวรถนะคะ ภายในตัวรถกว้างๆแบบนี้เลย นี่คันนี้นะคะบอกก่อนราคาของคันนี้นะคะ ราคาของคันนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ส่วนลดเฉพาะคลิปนี้นะคะ รับไปเลยนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ราคาของคันนี้เพียง เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะสำหรับตัวรถเบนซ์รุ่นนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าที่จะผ่อนนะคะ อยู่ประมาณเจ็ดสิบสองงวดนะคะ ค่างวดก็อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะ คันนี้บอกเลยดีจริง จับต้องได้จริง เพดานได้เป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวภายในกว้างๆแบบนี้เลย เราไปดูด้านหน้ากันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรมาให้บ้าง นี่ อ่ะ ต้องบอกก่อนนะคะ เวลาเปิดประตูลงนะคะ เขาก็แบบกระจกอ่ะมันจะ slope ลงนะคะ มาประมาณหนึ่งเซนนะ นี่แต่เวลาเราปิดก็แบบนี้เลย เลขไมล์คันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน นะคะ ก็สมปีนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี สองพัน นะคะ สองพันสิบหก นะ นี่ เสียงเครื่องนิ่มมากนะคะคันนี้บอกเลยแอร์เย็นฉ่ำมากเลยนะคะสำหรับตัวรถได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ พร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่เขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะ ปรับหัวเกียร์นะคะ ขับง่ายขับคล่องขับสะดวกขับสบายนะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนี่ตัวแอร์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาปรับได้ทั้งฝั่งคนขับและก็คนนั่งด้วย ถือว่าดีมากเลยนะคะสำหรับรถแบบนี้นะคะ ระดับผู้บริหารเลยนะคะเพดานด้านบนนะคะก็มีไฟนะคะส่องสว่างทรงคลาสสิกแบบนี้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โลโก้นะคะของตรงนี้ก็มีด้วย นี่ บอกเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ของตัวรถนะที่แต่งมาให้นะคะ เอ เอ็ม จี เนาะแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนี่ ตัวนี้นะคะเขาก็สามารถแบบควบคุมนะคะ จากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะควบคุมนะคะ เป็นจอก็ได้นะ อันนี้สามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ สัมผัสไหมคะอันนี้อ๋อไม่สัมผัสนะคะคันนี้ขออภัยตั้งตรงนี้ได้เลยอ่ะ กดกลับกดกลับ กดกลับ เดี๋ยวมันตั้งค่าได้นะ อันนี้ตั้งค่าได้แล้วก็มีกล้องหลังด้วยอ่ะสำหรับตัวรถภายในสวยหรูมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่า เปิดฝากระโปรงหน้า ล่างตรงไหนฮะ ตรงนี้เหรอ หนึ่งสองสาม อันนี้ปะอ่าไม่เคยเปิดเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย ครั้งแรกเลยที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิดฝากระโปรงอ่ะ จ้ะ พามาชมนะคะ ห้องเครื่องกันนะคะ คันนี้เครื่องเบนซินนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ หนึ่งจุดหก ลิตรนะ พร้อมกับตัวเครื่องแห้งสนิทกริบๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับหัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดเลย แผ่นกันความร้อนสะอาดเอี่ยมนะคะ พร้อมภายในนะคะของตัวเครื่องห้องเครื่องหรูๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ ตัวเบนซ์คันนี้นะคะ ส่วนลดดีๆ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ แต่ถ้าชมคลิปเอิญไปเรื่อยๆนะคะ จะมีมาเรื่อยๆเลย คลิปนี้นะคะสำหรับตัวรถคันนี้เป็นตัว Mercedes-Benz นะคะสำหรับตัวรถคันนี้โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย แอดไลน์เอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกภายในของคันอื่นเพิ่มเติมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ